คุณอยากได้หูฟังที่ได้ยินเสียงไกล ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Juzear Defiant นะครับเขาว่ากันว่าหูฟังตัวเนี้ยเสียงกว้างมากที่ผมมาจับคู่กับ FiiO K11 นะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามันจะดีสักแค่ไหนกับการเล่น PUBG ครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมชอบหูฟังตัวนี้มาก ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักเจ้าหูฟังตัวนี้กันนะครับ หูฟังตัวนี้ประกอบด้วย driver ทั้งหมด 4 driver ได้แก่ 1DD แล้วก็ 3BA นะครับ ด้วยการผสมผสานระหว่าง driver DD ที่สำหรับเสียงเบสที่หนักแน่นและมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ driver BA ครับสำหรับเสียงกลางและเสียงสูงที่คมชัดละเอียดและเสียงกลางเดิมๆมันจะสูงไปหน่อยครับ แต่ความพิเศษของเจ้าหูฟังตัวเนี้ยคือเวทีเสียงครับที่กว้างมาก สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองในเกมกันเลยนะครับว่าเสียงปืน เสียงยิง เสียงอะไรต่างๆผมปรับยังไงบ้าง ตัวเนี้ยผมก็จะดึงของตัว FiiO ลงมานะครับ Setting FiiO ปรับลดลงมาเหลือ 45 PO เท่านั้นครับ แล้วก็เสียง Windows ครับ ปรับลดลงเหลือ 40 ก็จะได้เสียงปืนประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปฟังตอนที่ผมกดซ้อมฟังเสียงปืนเลยนะครับ ว่าเสียงปืนประมาณไหนครับ แล้วก็แยกทิศทางเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นเดิมๆของเจ้าตัวหูฟังของตัว Juzear Defiant เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมี EQ ของผมที่ผมใช้ประจำแล้วก็ผมถนัด ซึ่งตัว EQ ของผมจะปรับลดในด้านของเสียงแหลมเสียงเบสค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งผมชอบเล่น PUBG แบบเสียงที่มันไม่บาดหู เสียงนุ่มๆ เสียงปืนซอฟต์ๆครับ ซึ่งผมต้องยอมรับเลยผมเป็นคนไม่ชอบเสียงดังๆครับ ก็ผมจะปรับประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ EQ ของผมนะครับ อยากต้องการลดเสียงปืนให้มันซอฟต์ๆลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง EQ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าปรับแล้วเสียงปืนเป็นไงบ้าง โอเค ตัดมาฟังเสียงในเกมจริงๆกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างสำหรับหูฟังตัวนี้ครับ ก็มาฟังเสียงเท้ากันก่อนนะครับในหน้ารอล็อบบี้แล้วก็ EQ นะครับที่ผมปรับไปมันจะเป็น EQ ที่ผมชอบเอง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้แล้วไม่ชอบ เพราะเสียงมัน soft เกินไปจากตัวหูฟังของมันนะครับ มันทำให้คุณภาพเสียงอาจจะลดลง เพื่อนๆก็เล่นแบบเดิมๆก็ได้ครับ ผมว่าเล่นแบบเดิมๆก็โอเคครับ คือผมได้ยินเสียงมีตัววิ่งอยู่ตรงสนามมวยครับ เพื่อนๆลองฟังดีๆนะครับ หรือย้อนกลับไปฟังได้ ซึ่งผมเห็นแล้ว ว่ามันอยู่สนามมวยแน่นอนครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลแค่ไหนครับ ครับ พอผมขึ้นมาผมก็เจอมันเลย แล้วก็เสียงรถเสียงอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การระบุทิศทางของเสียงปืนว่ามาจากทิศไหนอะไรต่างๆ ผมทำได้ดีมาก แล้วก็จังหวะเนี้ย จะมีรถมาจากทางด้านหลังนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงรถนะครับ แต่ก็หันไปยิงไม่ตก <laughs>
เฮ้ยบนบ้านมี อ๋อ ออกบ้านนั้นมีออกบ้านนั้นมี
ก็จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ตี้ผมเปิดน็อกได้ที่บ้านขาวบ้านขวาครับ
เอ้าโดนไฟ
แล้วผมก็ยิงถังน้ำมันเล่น
เอ้า
แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะได้น็อกไง ยิงไว้เล่นๆ ได้น็อกเฉย
อยู่เขาบนบ้านใช่ป่ะ
<laughs>
บ้านไหนบ้านนี้ปะ
หมดหมด หมดนะเฮ้ยกูปาบูโซนไประวัง
ในสัตว์กลายเป็นได้คิวกูรั่วเลย กลายเป็นตายจริงเฉย เอ้ยผมก็จะเอาไปลงคลิปครับว่า เนี่ยครับจังหวะนี้ผมเห็นได้ยินเสียงมันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันผมเลยยิงน้ำมัน แล้วคนก็จะไปซื้อหูฟังนี้เยอะๆผมก็จะได้ความดีความชอบ
โคนโหด
อย่า เทคนิคการตลาด
โคนโหดโคตรเกย์
ทุกคนครับเห็นจังหวะนี้ไหมครับ ผมได้ยินเสียงมันชุบกันอยู่ตรงถังน้ำมันผมเลยยิงถังน้ำมันนะครับไม่ใช่บังเอิญนะครับ
แต่เขาขอไอ้นี่
อะไร
พอเขาซื้อตามปุ๊บปรับยังไงบ้างพอนะครับ
ก็มีในคลิปแล้วลงเรียบร้อย
ได้เลยบนเขา
สิ่งที่ผมชอบในหูฟังตัวเนี้ยเลยหลักๆอ่ะจะเป็นเรื่องการเน้นเสียงของตำแหน่งครับ ซึ่งทำได้ดีมากครับสำหรับเกม FPS อย่าง PUBG เอาไปเล่น Valo ก็โอเคนะครับ แล้วก็เหมาะกับเกม Battle Royale ต่างๆ อย่างเช่น Apex ก็เล่นได้ครับ แต่ผมก็แนะนำนะครับให้หา พวก DAC Amp หรือว่าหางหนูมาใช้ด้วยจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ เช่นของผมอ่ะจะใช้คู่กับ FiiO K11 นะครับ เป็นคู่ที่ผมมองว่าตอบโจทย์มากครับ ในช่วง 8.8 ก็คือผมอาจจะอัพคลิปลงวันที่ 8.8 พอดีนะครับ ซึ่งราคาของเจ้าทั้ง2ตัวเนี่ยรวมกันก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 7,000 บาท ตัวหูฟังอ่ะจะไม่เกิน 3,000 บาทแน่นอน แล้วก็ FiiO จะประมาณ 3,400 กว่าบาท ซึ่งเพื่อนๆได้เซ็ตที่เอาไว้เล่นเกม PUBG อ่ะในงบราคาเนี่ยสำหรับผมอ่ะผมว่าโคตรตอบโจทย์เลย ซึ่งผมใช้ตัวเนี่ยผมไม่คิดถึงการใช้ของเจ้า Mix 4 เลย ซึ่งผมใช้ Mix 4 มาเดือนหนึ่งแล้วผมมาเปลี่ยนมาใช้เนี่ยประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ซึ่ง ผมชอบจริงๆครับตัวเนี้ย คือผมไม่ได้ใช้ Mix 4 มาเป็นอาทิตย์ละ ก็คือมาใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย พูดถึงเรื่องการสวมใส่หรือความสบายนะครับ ต้องบอกว่า เป็นหูฟัง IEM ที่น้ำหนักเบา ใส่นานๆแล้วผมรู้สึกไม่โดนกดหูเลย แล้วก็ไม่เจ็บหูเลย หนึ่งความพิเศษนะครับ ที่ตัวนี้มีให้มาก็คือหัวแปลง 4.4 ครับ ซึ่งส่วนมากอ่ะเราจะไม่ค่อยเห็นหูฟังในราคา 2-3,000 ใช่ไหมครับ ให้หัวแปลงตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้ให้มาเลยในแพ็กเกจ คือคุณไม่ต้องไปซื้อสาย 4.4 หรือหัวแปลง 4.4 แล้ว แล้วก็ตัวจุกอ่ะให้มาเต็มเหนียวมากครับ ก็คือมีทุกไซส์ทุกขนาดเลย แล้วแต่คุณชอบได้เลย Juzear Defiant คือหูฟังที่ให้เวทีเสียงกว้างแบบเกินราคามากๆครับ พอจับคู่กับ FiiO K11 อ่ะ คือเสียงมาเต็มรายละเอียดคม ได้ยินเสียงเท้าชัด แล้วก็การแยกทิศทางอ่ะทำได้โอเคมากครับ ใครที่กำลังหาหูฟัง ที่เสียงดีในงบไม่แรงใช้ได้ทั้งเล่นเกมแล้วฟังเพลง Defiant บวก K11 คือคำตอบที่ว่าคุ้มแบบไม่ต้องคิดเยอะครับ ซึ่งผมจะเน้นเรื่องเวทีเสียงที่กว้างมากครับ ซึ่งคุณลองใช้ตัวนี้ดูว่ามันกว้างจริงๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาแชร์หูฟังเกี่ยวกับ PUBG เยอะๆนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เพจผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ